ละครสั้นเรื่อง เมื่อจีจี้ไปกินร้านส้มตำครั้งแรก จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอ้ย เราจะท้องแล้วเหรอเนี่ย ใกล้จะคลอดแล้ว เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ก็ไปตรวจดูสักอีกวันเดียว แล้วก็ถึงเวลาทำคลอดแล้ว อยากรู้จังเลยว่าจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย เออทุกคน ใครคิดว่าจะได้ลูกผู้หญิงกดหนึ่ง ใครคิดว่าจะได้ลูกผู้ชายกดสองนะคะ นี่รดน้ำให้พืชผักเสร็จแล้ว กลิ่นอะไรอะหอมจัง อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไปดูเลย บ้านผัว โห จะไล่แฟนมานอนตรงนี้เองเหรอเนี่ย อืม นี่มันกลิ่นร้านส้มตำนี่นะ หอมจัง ไปชวนเด็กๆไปกินกันดีกว่า นี่ทุกคนรู้ไหม ตอนเนี้ยมีคนเข้ามาอยู่ในบ้านเราเพิ่มแล้วนะ มีคนฝากดูแลน่ะ ไม่ได้ฝากสิ เอาเขามาอยู่ด้วยเลย เขามีชื่อว่าโปรโมน่ะ พอดีว่าจะเรียกชื่อยังไงก็ไม่รู้น่ะ ก็เลยเรียกชื่ออย่างนี้ เขาจะมาอยู่ด้วย เขาเป็นเด็กที่ดื้อมากเลยนะ เอ้ย ผมจะเล่นต่อสู้เอ้ย ผมจะต่อย ผมจะเตะ แด่แด่แน่จริงก็เข้ามาจี้ จีจี้ไม่กลัว โปรโมครับ ไม่ดีเลยนะ เออ ก็ผมอยากเล่นต่อยมวย ไม่ดีครับ เล่นต่อยมวย เดี๋ยวไปต่อยตาจีจี้เขาบอดนะ มันไม่น่ารักเลยนะครับ นิสัยอย่างเงี้ย แล้วเล่นต่อยมวยอ่ะรู้เปล่า ถ้าเล่นต่อยมวยจริงๆอ่ะ มันจะทำให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บ เปลี่ยนเป็นเล่นอย่างอื่นก็ได้แบบเล่นสร้างบ้านอ่ะ เนี่ยไปอยู่กับพี่แล้วอ่ะ มีของเล่นเยอะนะ จีจี้เขาไม่เล่นแล้ว หนูยังเล่นอยู่ ก็เล่นด้วยกันได้ เนี่ยเดี๋ยวไปกินร้านส้มตำโอเคไหม ส้มตำคืออะไรครับ ไม่รู้สิ แต่ว่าที่รู้คือกลิ่นมันหอมและมันอร่อยมากแม่เคยกินตอนสมัยแม่ยังเรียน ผมอยากกินด้วย ได้แต่หนูต้องไปเช็ดน้ำตาก่อน แล้วก็เลิกทำนิสัยอย่างนี้อีกเข้าใจไหม ก็ได้ครับ ให้ไปชวนแฟนไปอืมซื้อของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไปกินร้านส้มตำอร่อยๆ เขานอนอยู่ จ๊ะเอ๋ โอ้ยอะไรครับ ผมจะนอน ไปกินร้านส้มตำกันไหมกลิ่นอย่างหอมอะทะลุมาถึงบ้านเลย อืมหอมนะ คุณไปดูสิ ไปกินด้วยกัน พาเด็กๆไปกินนะคุณนะ เออ ก็ได้ แล้วคุณจะกินได้เหรอ กินได้สิ เด็กในท้องไม่ตายหรอก ไปลุกขึ้น โอ้ยก็ได้ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ ก็อยู่หน้าบ้านเราไง คุณไปกัน ทำไมครอบครัวเราใส่ชุดสีแบบนี้กัน ไปกันเอาแล้วเป็นไรกันเนี่ย เขาจะเล่นต่อยมวย แล้ว เอ่อโมเดลห้าม เพราะว่าถ้าน้องต่อยจีจี้แล้วจีจี้ตาบอด จีจี้อย่าไปล้อเขาสิ ลูกหยุดเดี๋ยวนี้ จิตจ้าใจ อืม โมเดลไปเร็วลูก ไปไหนอะ ไปกินส้มตำอู้ส้มตำโมโม่ครับ ไปครับ ไปไหน อ๋อ ไปกิน ไป เย่เย่จะได้ไปกินส้มตำ จีจี้ไม่เคยกินอ่ะ มันเป็นยังไง รสชาติยังไง แล้วมันหน้าตาเป็นไง มันอร่อยไหม โอ้จีจี้อย่าถามเยอะสิลูก เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนี่ไง ส้มตำปูปลาร้า รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆน่ะ แต่อย่ากินเยอะเกินไปนะจีจี้พ่อเตือนไว้ก่อนถ้าลูกชอบมาอย่ากินเยอะ เดี๋ยวมันจะตกส้วม อ๋อปูปลาร้ากี่ชามคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนห้าคนก็ห้าชามไปเลยครับ โอ้มีเด็กกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่โต๊ะมันไม่พอสิ อันนั้นมันแค่สี่คนเอง คุณไปเลื่อนโต๊ะก็ได้มาคุณไปเลื่อนโต๊ะมาไว้ก็ได้นะคะ โอเค นี่เพื่อนโมเดล พี่โมเดลเพื่อนพี่เต็มไปหมดเลย พี่ไม่เคยเรียนที่นี่ แม่จะพาย้ายโรงเรียนอีก โอ้ยแม่พาหนูย้ายบ่อยแล้วนะ ลูกเรียนไม่เก่งสักทีอะค่ะ หนูต้องเรียนให้เก่ง เอางี้ไหมถ้าลูกเรียนเก่งอ่ะจะซื้อเบบี้ทีให้อู้เบบี้ที หนูอยากได้ โอเค ทุกคนนั่ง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 อ่าทุกคนโอ้โห นั่งกันหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำนะ นั่งรอกันก่อน โห เด็กตัวแค่นั้นกินได้เหรอคะ กินได้ครับ เด็กตัวแค่นี้เองกินได้แล้วเหรอ แน่นอนครับจีจี้กินอะไรก็กินได้หมด แม้กระทั่งของที่มันเผ็ดๆมากๆอ่ะ อะไรล่าล่าเขียวขีล่าล่าลักเน่าอะไรเนี่ยแหละกินได้เลย โมเดลก็ชอบ อันนี้ค่ะน้ำใบห้าขวด จีจี้นมขวดหนึ่ง นี่ก็นมช็อกโกแลตขวดหนึ่ง โมเดลเอาน้ำสตรอเบอรี่ขวดหนึ่ง แม่เอาน้ำเปล่า ส่วนพ่อน้ำเหล้า ฮะคุณอะไรนะ อ๋อเปล่า น้ำโค้ก เออใช่น้ำโค้ก โห พ่อกินน้ำเหล้า ไม่ใช่เหล้าซะหน่อย อาหารมา อาหารกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ โอเคครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะส้มตำ ได้แล้วค่ะห้าจาน โห <laughs> น่ากินมาก โมเดลชอบเหรอลูก แม่ดีใจนะ โหอร่อย คุณยังไม่ได้กินเลยนะคะ พูดไว้ก่อนไง ทุกคนคะ อันนี้สมมตินะคะว่าเป็นส้มตำ อย่านึกนะคะว่าเป็นซูชิสมมติสมมตินะคะทุกคน อืมจีจี้ชอบมากๆเลย แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้ว ขอบคุณที่ลูกค้าชอบอาหารร้านเรามากเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ ครอบครัวนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ร้านเราก็ขายดีเหมือนกันนะเนี่ย ดีจัง ขายได้ ราคาเยอะเลย รอลูกค้าต่อดีกว่า อ้าวทุกคนกินรออะไร รอน้ำ น้ำได้แล้วไม่ใช่หรอ หนูอยากได้น้ำอีกแก้วหนึ่งเพราะส้มตำมันเผ็ด ไม่เป็นไรหรอกกินแก้วเดียวไปก่อน เอากิน อ่ำ อร่อยมาก หนูชอบมากเลยค่ะแม่ ดีแล้วจ้ะ หืมอร่อย นะลองกินหน่อยสิ อืมอร่อย แต่อันนี้ไม่อร่อยเลยแหวะ อันนี้แหละอร่อย อู้อันนี้เหมือนทางหุ่นลู่เลยแต่ไม่ใช่ อืมอร่อยอร่อย วันนี้น่ากิน อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมากเลยอ่ะ เจ๊เจ๊จ้า โอ้จีจี้ชอบเหรอ ดีใจจัง น้ำซุปก็อร่อย แต่อันที่อร่อยที่สุดนั่นก็คือหมูเด้งล้อเล่นจ้ะ ง่ายอร่อย อร่อยอ่ะ หืมอร่อยมาก เธอนี้อร่อยมากเธอเอ๊ะไม่ใช่แกนี้อร่อยมาก อืมอร่อยมากเลยอ่ะอืมอร่อยจริงๆนะ ดูสิโต๊ะข้างๆก็ยังบ่นเลยว่าอร่อย น้ำซุปก็อร่อย อืมอันนี้ผักเหรออืมอร่อยนะ จีจี้กินผักสิเดี๋ยวไม่กินหนูจะกินส้มตำ อืมอร่อย เขี่ยผักทิ้งเลย เอาครับทำไมโปรโมกินน้อยจังผมไม่ได้กินน้อยผมจะกินอันที่มันมีรสชาติผมไม่กินผัก หนูกินได้ทั้งผักค่ะ โหเก่งจัง อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย อ้ำ อ้าวลูกกินแค่นี้เหรอทำไมมันเหลือเยอะจังกินให้หมดสิ หมดก็ได้ หมดยังก็หมด กินให้หมดลูก โอเคผมจะกินให้หมดนะ รีบๆกินด้วยเพราะว่าอีก สิบนาทีก็จะกลับบ้านแล้วโอเคเริ่ม อุ้ยลูกกินหืม เลอะหมดแล้วเนี่ย อืมอร่อยผมชอบ อุ้ยลูกไปเช็ดปาก เดี๋ยวก็ล้างปากได้ไหมอ่ะผมจะนอนอิ่มท้องก่อน ไปล้างปากก่อนเลย ผมไม่มีคนล้างปากเป็นเพื่อนไง จีจี้กินแบบมุมมามมาก เดี๋ยวผมกินมุมมามกว่า อันอร่อยจริงๆนะ โมเดลกินเสร็จยังจะลูกจะเสร็จแล้วค่ะอีกคำเดียว ไปล้างปากให้ไปพาน้องไปล้างปากหน่อยได้ไหมลูกได้ค่ะ อืมอร่อย อยากกินเนี่ยแต่กลัวตกส้วมไปครับโปรโมอือปากเหม็นนั้น ทำไมมันกินมุมมามอุ้ยเออเด็กคนนั้นกินมุมมามเลยปากเปื้อนเลยค่ะ อย่ามารอนะ ผมไม่ชอบ โอ้ยก็แก หนูกินมุมมามอ่ะก็เลยเลอะ ไปล้างปาก ปากเปื้อนหมดแล้วเนี่ย ผมอยากกินอีกอ่ะ เดี๋ยวตกส้วมนะ อืม ได้เดี๋ยวพี่โอ้ยจะไปไหนหยุดก่อนหยุด จะไปไหนก็ต้องดูด้วย ล้างปาก ล้างก็ได้ ซาล้างปาก ผมอยากกินอีก โอ้ยระวังตกส้วมเอานะไม่ตกหรอกผมนั่งดีๆได้ ก็หมายถึงว่าถ้าเธอกินเยอะอะเดี๋ยวมันจะอุจจาระบ่อย ไปกินน้ำ อุ้ยเผ็ด ไปกินนมก่อน นมสตรอเบอรี่ ผมก็เผ็ดอ่ะ เผ็ด โอ้ย ใจเย็น นั่งก่อน กินน้ำ ก็รับ นมสตรอเบอรี่เหรอเนี่ย นมช็อกโกแลต โอ้ย กินไง อืม อย่ากินให้ปากเลยอีกนะ ก็ได้ อืม ไปกันกลับบ้าน อ่า คุณเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ พอดีว่ามันเป็นสูตรอร่อย ก็คือฉัน เดี๋ยวฉันบอกสูตรให้กันแล้วกันนะคะ อันนี้สมมตินะคะทุกคนว่าเราบอกสูตรแบบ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 อ๋อ โอเค เอาไปหนึ่งร้อยบาท มีตังค์เยอะ เอาไปตังค์ โห ตังค์เยอะจังเลยคุณ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันกลับบ้าน หนูอยากกินอีก จีจี้ใจเย็นก่อนลูก ถึงมันจะอร่อยอะแต่ว่า หนูอยากกินเยอะ เดี๋ยวมันตกส้วม ถ้างั้นพรุ่งนี้หนูกินต่อก็ได้ เอางั้นก็ได้ตกส้วมพ่อไม่รู้ด้วยนะ อืม นะตอนกลางคืน ด็อกเตอร์พาจีจี้ไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมอะ โอ๊ยปวดท้อง อืม ก็ได้ ไป เข้าห้องน้ำ โอ๊ย แล้วเป็นไรเนี่ย ทำไมมันปวดอะไรขนาดนั้น พอดีว่า จีจี้อะ ตอนกลางคืนอะเนี่ยเขากินข้าวกันอยู่ใช่ไหม เห็นปะ เออ เห็นทำไม พอดีว่าจีจี้แอบพ่อกับแม่ไปกินอ่ะ เขาให้กินฟรี แล้วจีจี้ก็กินสามชาม จนจีจี้ตกส้วม โอ้ย ฮะ อันนี้ปวดเยี่ยวหรือปวดอุจจาระ ปวดอุจจาระ เออ แล้ว หึ เดี๋ยวนะ เหมือนที่พี่โมเดลบอกเลยอะ บอกว่าถ้ากินเยอะเดี๋ยวตกส้วม เป็นไง กินเยอะแล้วตกส้วมเลย ก็จีจี้ไม่รู้นี่ พ่อเธอก็บอกอยู่ว่ากินเยอะแล้วตกส้วม โอ้ย อื้อ อุ้ยกลิ่นเหม็นออกไปข้างนอกดีกว่า อย่างน้อยก็มีเจ้าแมวอยู่เป็นเพื่อน แต่ว่าแกเป็นไรเนี่ย แกเหมือนตกดินเลย เฮ้ย ตกส้วมซะได้ โอ้ยลูกค้าคะฉันจะปิดร้านแล้วฉันไม่ได้นอนนะคะ โอ้ยผมอร่อยนี่ โอ้ยปวดท้อง ห้องน้ำอยู่ที่ไหนอ่ะ ผมเข้าบ้านหลังนั้นไม่ได้ด้วย เฮ้ยจ้องจะเข้าบ้านแล้วเพื่อจะมาอุจจาระป่านนี้ห้องน้ำเราเหม็นแน่ๆเลยน่ากลัวจัง เสร็จแล้วเปิดประตูให้จีจี้หน่อย โอเค ไปนอน ง่วงแล้ว โอเค นี่โมเดลนอน อืมสบายก้นจัง ก้นเป็นเริ่มเทิมเลยนะรู้เปล่า โอ๊ยจะบอกทำไมนอนไม่หลับแน่ๆเลยวันนี้ นะ นอน นอนจีจี้ด้วยจีจี้ขึ้นไม่ถึง ขึ้นมา ทีหลังกินเยอะอีกอะ โอเค บูดฮะเมื่อกี้เสียงอะไร สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับต่อความคิดเห็นให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย